สวัสดีครับ วันนี้มาเอาหินครับผม
Wow.
หินสามสี่ โอ้งามงามครับงาม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง โรงโม่หินต้อยติ่งครับผม มีแต่กล่องหินล้วนๆเลยครับผม อันนี้จะเป็นหินสามแปดครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะย่างไปหารถตัก อันนี้เป็นเครื่องโม่หินแยกหินแต่ละประเภท โอ้ใหญ่เลยครับผม แต่ละกองนี่ประมาณ ห้าสิบเมตรได้ครับ สามสิบเมตรขั้นต่ำ ไปไป มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไป หารถโม่กันเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันจุดรถจุดรถตัก บอกแล้วครับผมบอกรถตักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพิ่นไปตักให้ เดี๋ยวเพิ่นตักหินฝุ่นให้ลูกค้าก็ เพิ่นสิพักเที่ยงแล้วก็เลย ขอเพิ่นจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นตักให้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลย มาแล้ว โอ้ ฝีมือนะครับ จัดไป โอเคเอาใส่เรียบร้อยเดี๋ยวจะใส่ลูกครับไปเลย เดี๋ยวหัวหน้าเราคัดให้ เราคัดออกงามๆให้ โอ้แห้งเลยครับผม แห้งเลย น่าจะประมาณ สามตัก สี่ตัก
อะ
โอ้มันหน่อยเด้อครับตักดึงเลย สวยไปเลย สวยๆเลยครับ สวยๆเลย แต่งหน้าให้จักเบิด ฝีมือครับ ยกโป้ให้เลย อันนี้ก็จะเข้าตาชั่ง ตาชั่งเทียบครับเนี่ย เป็นตาชั่งเทียบเบิ่งก่อน เทียบน้ำหนักเบิ่ง จะได้เท่าไหร่เอ่ย ไปเลย ไปไป ไปอีก ไปอีก โอเค สามสิบเจ็ดห้าร้อยโอเคครับ สามสิบเจ็ด